สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับวันนี้ เวลาบ่ายโมงนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คลองลางไทรเหมือนเดิมนะครับมาวันนี้มา3คนนะครับ มีพี่ม่วงแล้วก็ลูกชายนะครับ มาตกวันนี้ กับหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้ตกชิงหลิว ระยะ 4-5 เหมือนเดิมครับสายเมน10 ปอนด์ใส่ หน้า8 ปอนด์นะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ สุมหัว ของ ผู้ชายมองทุ่นนะครับของน้าอ้น ผู้ชายมองทุ่น Facebook ผู้ชายมองทุ่นนะครับ YouTube ก็ผู้ชายมองทุ่นครับเข้าติดตามนะครับสั่งซื้อได้ที่ใต้เพจของ น้าอ้นนะครับเข้าไปดูในเพจเขา กินดีครับ ใช้ดี เรามาเริ่มตกกันเลยครับวันนี้ว่าจะมีตัวไหมนะติดตามครับ วัดติดดีวัดได้ช่วงให้ดี ถ้ามันแตกอีกก็โอ้ต้องหามาเยอะแน่ เนี่ยเห็นว่าเม็ดไผ่ปลาเขามา นี่ ปลาหมอ แหมปลาประเดิมแถวนี้เลยนะมึง โอ้ตัวใหญ่ยกบกขึ้นมา สวิงอยู่ใส่วะ
สวิงวะ
สวิง
ข้างหลังพอ
โอ้ย ตัวใหญ่ยกบกขึ้น มาแล้วครับตัวแรกโอ้ยปลาหมอไซส์ใหญ่เลยครับไซส์สวยไซส์สวย จิกจิกบอ ลากบอ ถอนโอ้ย <laughs> ตะเพียนน้อย <laughs> ตะเพียนน้อยน้อย ตัวสองนะครับตัวละสองตัวสองตัวสอง นั่นละวัดตรงนั้นละโอ้เรียบร้อยหลายตะเพียนปากบาง ได้มาแล้วครับ
ก็
สวยๆครับไซส์สวยๆเห็นครับ ปลากระแยงตัวที่3ปลากระแยงครับ อ่อนแอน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  เจอเงี้ยงเจอเงี้ยงปลากระแยงครับเจ้า โอ้ยลอย <laughs> อะไรครับ ตัวที่4
เหี้ย บ้า
ทำไมวันนี้มันใสจิ๋วจริงๆเลย
เลยไม่มีตัวกินเลย
กองดาบใส่กล่อง จึ๊ก นั่นแหละปลาตัวมันเป็นไง ที่วัดแห้งมันกับปลาขาดไปด้วย มีตัวใหญ่บ่มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มมาอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวสิซื้อกับสั่งเง่าอยู่ดอก น้ำ จึกนั่นละตัวงามซ้ำบันเอาสวิงสวิงจะเฝ้างัดเล่นน้ำ ครับผมวับนี้ตะเพียนไซส์งามๆมาแล้วครับเนี่ย ไซส์งามๆครับไซส์งามๆมาสวยงามเฮ้ยบอกแล้วมันอยากถ่ายรูป บอกให้เปิดกล้องแต่โดนนี่น้อง
ก็มันตั้งบ่อยู่มันสิเปิดได้เหรอ
มา โอ้ สวิงสวิงสวิง
ป่านนี้มันกินร้อยว่ามึงทำทุนร้อยแหละ
ทุ่นมันวัดแล้วมันลอยมันถอน ปลาตะเพียนกินแล้วมันถอนใสสวยๆมาแล้ว ครับ
มีโซกมากินแล้วแม่
ครับผมปลาตะเพียนใสสวยๆ
เนี่ยทุนมันลอยไปลอยมานะมันน่าจะบัดนี้ขึ้นเนี่ยบัดนี้ขึ้น
นี่ครับผม ถึงอยู่แต่ว่า หลักเม็ดมาละยี่โซกอยู่เลยบุญ กินระยะ 4-5 เอาอีกไหมจ๊ะใส่สวยๆงามๆมา3 โมงกว่าแล้ว3 โมงแล้วจะ4 โมงแล้วมากินสวยๆ กินเลยเฮ้ยแบบนี้ อู้ตื่นไว้ตัวงามไว้ตัวงามตัวงาม ยกขวดนี่ แน่นอนเว้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ใส่งามงาม
ใส่
ใส่งามงาม เดี๋ยวเริ่มมาแล้ว อืดจึกนั่น กลัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำ โอ้ยังอยู่สมหนาบ่พอดวงชะตา ไปจอย
ตัวบ่ ต้องการซะเหลือเกิน กินกับลีลาอีก
โอ้ปากกายี่วะ เอาในแม่เอวป่านนี้นะติดแล้วจึก อุ้ยป่าตะเพียนมันลอยจนอุ้ย
ตักตักตัก
ตัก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 
ตัวหนึงนี่เนาะ
อุ้ยใส่งามงาม มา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 โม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 เข้าตะกะจึ๊บอุ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้จีบอ
ใส่งามงามพี่น้องแม่ยานางได้ใส่งามงาม โอ้ยแดงหลังเราจ้อย
ปดน้ำปดน้ำปดน้ำ
โอ้ใส่ปดเลยแม่ยานางใส่ปดเลยแกได้ปลา เอาไปปดเอา
โอ้ย
ใส่งามงาม
เอาเดี๋ยวเลย
บ่เห็นดอกโตปลาเห็นแต่มือ
เดี๋ยวเขา
ใส่งามงาม
เห็นแต่มือหั่นละ
เย็น
มือบังเบิด
อย่าเถียงสิ
แกะไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วจับปลาโชว์เฉยๆครับอันนี้ตกไม่ได้หรอก
ปลาเขาจะกินไก่ที่มองไม่กินหอมไก่ห้องเนี่ยแหละ เป็นยังไงเมื่อวานกิโล8 กิโล9
แต่เบิ่งบักยีสก ว่าอยากจะโม่ตัวน้อยๆบ่สุด
ก็เอาขึ้นให้หนูดินี่
โอ้ยหามเลยนึกว่ายีสกแลนทรงหนักๆ โอ้ยปลาหมอปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง นี่ว่ายีสก สีหนักๆ
ไปหาย วันนั้นเป็นอาทิตย์หนึ่งพ่อแม่กับพ่อมาบ้าน กลับมา
ไอ้สัส
รุดเนี่ย
คนกับชีวิตตกน้ำ ปล่อยป่าก็เหรอวะ
กลัวเลย
ไปจ่อยบ่ได้พี่น้อง เกือบตกน้ำ ปล่อยป่าเลย
เรียนตัวเอาเรื่องข้างเดียว
ครับนะนี่ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับจะได้กลับบ้านแล้วฝนก็จะมาด้วย มาดูปลาที่ได้กันนะครับโอ้โห 3-4 คนไม่ได้ปลาวันนี้กินห่างกินห่าง ดูปลาครับแต่ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์สวยๆหมายคลองครับคลองลำไส้ ไซส์สวยๆ
แต่ม่วง
เอาถุงปุ๋ยอะมาใส่อันนี้
ไม่ได้สักตัวเลยครับ
ครับ
แม่
น้ำม่วง
เอาถุงปุ๋ยขาวๆอะมาใส่
ไข่ไม่แตกครับวันนี้ไข่ไม่แตกไว้โอกาสหน้า
เนี่ยมันหิ้วไม่ได้แล้วโอ้โห
พอแล้ว ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สงสัยเมียมันเห็นมา
เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาหมายสวยๆไว้ ตก ให้นานาได้ชมกันนะครับวันนี้ต้องลานานาก่อนนะครับกลับบ้านแล้วสวัสดีครับ